สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเสาร์วันอังคารนะครับพี่น้องเดือนมิถุนายนครับพี่น้องวันที่ยี่สิบแปดครับ มื้อนี้ครับพี่น้องผมมาอยู่สวนครับพี่น้องผมมาขอสวนเลยครับ มากับหลานครับพี่น้องมากับหลานกับแม่ครับ มื้อนี้ครับพี่น้องพอดีมีลูกค้าสั่งแล้วก็อ่าอยู่สวนนี่ครับบักเขียบมันเริ่มสิสุกแล้วพี่น้องนี่ครับบักเขียบสวนน้อยหน่าครับพี่น้องก็สิมาเก็บบักเขียบแล้วก็เก็บบักม่วงพี่น้องบักม่วงนี่ก็ เดือนนี้ก็ยังมีบักม่วงอยู่พี่น้องแต่ว่าก็สิเริ่มว่าแล้วพี่น้อง เป็นบักม่วงอ่าแก้วขมิ้นแล้วก็มหาชนก แล้วก็น้ำดอกไม้ครับพี่น้องกะมาเบิ่งครับพี่น้องว่ามื้อนี้ครับเฮาสิได้บักม่วงกับบักเขียบหลายบ่ครับไปเบิ่งนำกันเลยครับ สวนกะสิฮกจักน้อยพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มมีงานแล้วพี่น้องงานผมก็สิหลายแล้วครับพี่น้องงานอ่าที่เฮ็ดประจำที่เป็นอาชีพอะครับพี่น้องก็คืออ่านำเที่ยวพี่น้องก็สิเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องก็บ่ค่อยได้มาเวลาดูแลครับส่วนนี้ก็สิเป็นส่วนที่ อ่าเฮาปลูก กะเพราปลูก บักฮุงปลูกกล้วยครับพี่น้องนี่ครับไปเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวรอหลานกับแม่กันครับน้องเพิ่นเพิ่นกำลังสิย่างมาครับก็สิมาเก็บนำกันครับ ผมสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างก่อนนะครับพี่น้องว่ามีหยังแหน่ครับ อันนี้สิเป็นกะเพราเป็นพวกผักอีตูพวกโหระพาครับพี่น้องนี่ครับนี่ ก็ ผมปลูก อ่าฟักทองพี่น้องปลูกบักอื้อไว้ครับพี่น้องนี่ครับก็กำลังสิงามเลยครับพี่น้องนี่ครับกำลังสิท้าวเครือแล้วพี่น้องนี่ครับนี่เบิ่ง ให้เบิ่งครับส่วนนี้ครับนี่ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวก็ต้องมาใส่ปุ๋ยครับพี่น้องใส่ปุ๋ยให้มันแหละครับใส่ ขี้งัวหรือว่าขี้ไก่ครับพี่น้องบำรุงมันแหละครับแล้วสิเอาหญ้าออกครับพี่น้องก่อนสิกลับ ไปกรุงเทพไปเฮ็ดงานครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง มาพี่น้องแม่กับหลานมาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บบักเขียบให้เบิ่งครับพี่น้อง เก็บบักเขียบเก็บมะม่วงให้เบิ่งนำกันครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งกันครับพี่น้องอย่ากวดครับ ให้เบิ่งบักฮุ้งครับพี่น้องโดกโดกครับ เดี๋ยวว่างๆผมสิมารีวิวครับมารีวิวอ่าให้เบิ่งว่าการดูแลการปลูกมะละกอปลูกบักฮุ้งให้ดกให้งามนี่ครับเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแต่ว่ามื้อนี้ครับไปเก็บบักเขียบเหมือนกันครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเก็บบักม่วงเห็นว่าเช่น เช่นเก็บบักม่วงป้าเช่นบักม่วงหยังเช่นนี่ บักม่วงหยังนี่เก็บบักม่วงไปบ่มครับพี่น้องนี่
บักม่วงสุก
บักม่วงส้มมันทันได้สุกครับพี่น้องนี่ไปบ่มนี่ครับนี่ ไป ให้ไปเก็บบักเขียบไป เห็นไรไปพี่ไหม เดี๋ยวกระจกได้เอาถุงใส่น้ำเอา เช่นถือถุงไปเก็บบักเขียบแล้วมา หาเก็บบักเขียบครับพี่น้องนี่ครับ
อยากสุกบ่
อ่าชิน
สุกบ่
เก็บขึ้นร้านแต่ว่า เอาน้อยนี่เช่นนี่นี่จะสิให้ร้านเก็บครับพี่น้องเอาน้อยนี่ชินเออนั่นแหละนั่น
เอาไปยัง
เอาใส่ถุงไปบ่มกินอีกน้อยหนึง อีกน้อยหนึงครับ สอนให้ร้านได้รู้จักว่าน้อยได้เก็บได้ครับพี่น้อง เก็บเออใส่ถุงดีๆระวังหมดน้ำระวังหมดน้ำ
เฮ้ย เออมันแดงกัด
หืม อันนี้จะสูงชิ้นอะไรบ้างนี่ โอ้มันเขียบหลายอยู่วะติ เขียบตาตีหลายอยู่เดี๋ยวต้องเอาไปสาวมาซอยเอา
เอาบ่เนี่ย
ใส่ ลุงเบิ่งก่อน บ่นั่นท่านได้ตี ตามันท่านได้ตีนิดหน่อยนึงเดี๋ยวยืน เอาไปบ่มกิน เอาไปบ่ม อันนั้นพี่มา ชิ้นตัวอย่างเช่นเดี๋ยวเช่น ต้นยังเนี่ยหูจักบ่เนี่ย เช่นกินหมากมันดูอยู่เนี่ย หืม
อืม
ต้นหยังหูจักบ่เนี่ยต้นหยัง
อืมหัวจำไม่ได้
หา
อืม
มึงรู้พี่น้องได้หน่อยหูจักต้นแก้วมังกร แก้วมังกรไหมหูจักบ่
เออจำไม่ได้
เออ
ก่อน
เออชิ้นกินดูก็ได้ไหม หืมมีหมากบ่มึงดู เห็นหมากมันบ่นั่น มันยังมันเนี่ยมันหมากให้เป็นดอกมันเนี่ย หืม
หมาก
เฮ้ยหมากได้ดอกนั่น พี่มา โอ้ชิ้นพี่นี่พี่ชิ้นมา ชิ้นเอามาเขียนแล้วมามา
ลุกบ่
มันต้องซื้อตรงไหนมา ชิ้นเป็นผู้เก็บได้เป็นผู้บิดเหรอ ไปนั่นนะซุกมันตาตีแล้วเอาไปบ่ม
ลุกบ่ น่ะ
อืมนั่นแหละไป
โอ้ย
นั่งดีๆ ถึง
แข็งปกเลยตัว
นั่นในซุกว่ามันตาตีเห็นไหมมันตาตีแล้ว โอ้ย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 ไม่ทางดากซะเนาะ อันอีกหน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่ง
นี่
เออดึงค่อยๆดึงหมุนหมุนบิดนะบิดไหมบิดน้ำ เออบิด มาดูนะครับมันจะเด็บป่ะครับร้านจะเด็บป่ะครับร้านหน่อย <laughs> ดึงเลยที่ไหนดึงเลย โอ้โอเคเก่งมาก เสร็จแล้วน้อยไปชิ้น เอาไปขายป่ะฮะ หืม เอาไปขายป่ะ มึงดูซองมึงดูมีหน่วยอย่างบ่ชิ้น ช่วงนี้หนาวบักเขียครับพี่น้อง บักเขียกับศิลาจังน้อยครับ
เธอเธอมันเป็นสีเหลืองอยู่ข้างในแสดงว่ามันเบิดมัน
เออตาบางตามัน ตามันตีตี
นี่นี่
ตามันตั้งแต่ตีเออน้อยนี่ก็ได้ดูชิ้นเอาเก็บมาแล้ว ไป นั่นพี่มา เสียงพี่ค่อยหลายนั่นพี่มา
ด้วยที่เดียวกับผมทางหัวไปอีกอยู่
หืม
เอากระทาง
เออมาปล่อยนี่แหละหญ้าแต่ว่าหญ้าหกพี่น้องมันด้วยครับนี่ครับ หน้าฝนก็คือปัญหาคือหน้าหญ้า คิดมาเสียหญ้าได้ มาเสียหญ้าเอา ชินเบิ่งดูชิน มีหมากมันบ่ ข้างในหน่วยใหญ่ ข้างที่มา
เราไปทำมะคุยตัวนี้อ่ะ
<laughs> หลานชายมาของขี่กระป๋อมกับพี่น้อง ชิ้นมึงรู้หลายหลายชิ้นทีไหม มึงหน่อยมันดู พอเก็บไป หน่วยหลายพี่น้องแต่ว่าตาท่านตี
เหลืองอยู่มานะ มันก่อนกินได้บ่
ใส่มึงดู ดูหลายตัวชิ้นนี่มั้งใส่มึงดู
มันเหลืองอยู่เด้
เนี่ยพี่น้องเอาหน่วยเหนียวเนี่ย หน่วยเหนียวใครได้เห็นตามันตามันที่แล้วนี่นี่ เออนั่นแหละ อืม
แดง
มันแดงสิเอ๊ะใส่ถุง ใส่บังกันบังนี่กัน นี่ชิ้นสองหน่วยนี่ก็ได้ชิ้น บิดเลย
เฮ้ยหมูแดง
มดแดงเตียลงเก็บให้ก็ได้อ่ะนี่ มดแดงเรียงมดแดงครับมันพี่น้องมันแห้งมันแรงครับ มดแดงมันไม่เจาะ นี่พี่น้องงามๆเลยครับ อ่ะใส่ใส่ไว้ บ่มกิน
ลงหยากัน
นี่หนึ่ง เดี๋ยวลงมันเถอะ <laughs> นั่นก็ไปลบให้อื่นให้แกมาเก็บกันห้อง นี่หนึ่งพี่น้อง พอปะชิ้น พอหน่อยมันบ่ บักเขียบแรงครับพี่น้องบักเขียบฤดูแรงมันก็เลยว่าท่านได้สมบูรณ์พี่น้องมันก็เลยหน่วยมางามอันนี้เป็นปีแรกนะครับนี่ครับ เนี่ยเขาที่เป็นหน่วยปีแรกครับนี่ครับ ครับ แต่จริงๆปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงบักอ่าบักอ่าผักหวานพี่น้องแต่ว่าก็ได้เก็บขายแล้วพี่น้องใส่โอ้ ชิ้นเก่งไงเด้ ใส่บังดูโอ้หลายตัวชิ้นนี่ไหม
มันอ่อนนิดนึง
ใส่บังดู ใส่ชีบังดูชิมบังดูใส่บังดูยกกันดู อ่อนอ่ะเตะ มันคืออ่อนเด้
มันอ่อนนิดนึง
มันแต่ในอ่อนดอกเอาเก็บแล้วนี่น้ำนี่ ไม่นั่นนี่สุกเลยดิชิ้น สุกไป อ่าเนื้อใหญ่แต่ว่า
เอามันได้ออกกัน
มันไม่มันแดงหรอกเก็บเลยเก็บใส่เลย นี่ครับให้ร้านใจครับเป็นผู้เก็บครับ ไม่ให้แม่เก๋ขายได้ ก็ยากเลยเด้ <laughs> เบิ่งใส่ลงเบิ่งดู อาจิน คือเอายากเลยเนี่ย <laughs> พี่น้องทั้งขวนนี่แม่ง่ายๆหนึ่งแม่นี่แม่นะเห็นไหม แม่ ชิ้นมันสุกๆตัวนี้ชิ้นหนึ่งนี่ หน่วยนี้มันติดสุกแล้ว
ไม่ที่เดียวเก็บไป
ชิ้นพุ่นหน่วยหนึ่งไปเอาไปไปเดี๋ยวไปพังอีกไหมโอเคใส่ถุงไปก่อนแล้วใส่ถุงไป
ไม่ค่อยไหวเลย นะ
โอ้ลายตัวนี้ไหมใส่
แม่น่ะ
ใส่ลงเกลือไปให้เออนั่นบิดไปก่อน <laughs> สองมือ นี่โอเค อันนี้ก็ได้ได้ชิ้นแล้วลูกเก็บให้ นี่ก็ได้ นี่นี่มันมีแป้งข้างในได้ อันนี้ท่านได้ สอนให้ร้านเบิ่งครับว่าตัวใดเก็บได้
ไอ้ต้นกล้วยหักเลย
อ่าจะไปเตะมันจะไปเตะยังเนาะ ทำลายมันยังชิ้นตัวหนึ่งบางชิ้นนี่ นี่
หักก้อนหัว
ตัวหนึ่งโอ้ยผักหวานพี่น้อง ลุงเหยียบผักหวานใส่บังดูเอาไว้ให้บังดู ใส่บังดูมาแมนเออนั่นละเออ ใส่บังดูตาตีบ่ ตามันตีไปบังดู
ตีแล้ว
อืมนั่นแหละตีแล้วทางมันได้ อันยังเสียท่านใดๆมันเนี่ยมันหมากหน่อยท่านใดๆชิ้นตรงหัดเบิ้งนี่ ไป ใส่ถุงเลยโอเค ทำบังอีกดูมีอีกบ่ เกือบกับว่าไส้พี่น้อง น้องถอกว่าไส้พินหมากนี่ชิ้น น้องถอกไปใส่คือว่าไส้เกือบมาน้ำ
ยาย
ย้ายพุ่นละไป
ยายพ่อที่แมวเกือบ
มาต้องใส่ดอก
ออกมันเด้อ
ชิ้นหมากอย่างชิ้นนั่นมันนั่นชิ้นหมากหนึ่งอัน
บอกว่าที่แมว เอาเกือบอยู่ที่นอกมาเลย
เออไปเก็บไปแล้ว
นี่เก็บง่าย
อืมโอเคเออน้อยหนึ่งไปไป น้อยหนึ่ง เขาก็ยากเลยนะคือโดนแทะ ตึบโอเคได้เยอะแล้ว
เลยฉันเหลียวกระทำก็จะหนึ่ง ว่า
ก็สิมาหลักของชิ้นมันเหรอ
โอ้ ไอ้โดมาเพราะอะไร
ก็สิลักเอาชิ้นมาได้นี่ครับพี่น้องมาเขียบนี่ครับนี่
เออเอาไว้
นี่ครับไปกินได้ได้ได้บ่
เอ๊ะ ยังกว่าบีมือ
เอาตีขอโทษขอโทษลงมาเห็น มันเอายากจัง ไป นี่หมากยังชิ้นเนี่ยหมากยังเนี่ยเห็นบ่เนี่ยหมากมันหมากยังเนี่ย
มาเกี่ยวมาก่อน
เออนี่ชื่อไป มันก็สีสุกมันก็เป็นสีเหลืองสีแดง มันท่านได้สุกอันนี้คือดอกมันนี่เห็นป่ะนี่ นี่คือดอกมัน
มัน
อืม ไป นี่นะ ตัวนี้ ตัวนี้ท่านไหนแก่ ตาท่านไหนตี โอ้ผีชิ้นเป็นไงผีชิ้น ไอ้ส่วนเพีย หมาแก่มันมีป่าวะ หยาหกเลยพี่น้องไม่ได้มาเอาหยาครับ นี่ชิ้นแก่แล้วมันหนึ่ง
นี่นี่กินได้ปะ
นี่เอาหน่อยนี่ เออถ้าได้แก่
เอานี่เหลืองเนี่ย
เออเอามาได้เอามาได้ โอ้หลายอยู่พี่น้องได้คือกัน เก็บไปเลย อืม เดี๋ยวว่างไปก่อนเลยน้อยนี่โอ้ยหมดแดงนะชิ้นระวัง ฮะ เออนั่นน่ะไงมาชิ้น จากแม่มันยังไงมัน แก่แล้วในบัวมันแก่แล้ว อันนั้นกินได้คือกันเก็บเลยโอเค โอ้หลายแต่ชิ้นน่าเสียไว้ปะ หมดแดงนั่นคือว่าใส่เกลือมาน้ำเลย ฮะ ต้นไหน เออชิ้นเอามาเลย เอาได้ขาว
เหลืองอีก
ใส่เดี๋ยว เอาไปยังดอก มันกำลังแผ่ เอาแปดดอก อันนี้ นี่นะครับแม่ครับเรามาเก็บแม่แม่เก็บยังแม่ มันมาเก็บยัง
เก็บผัก
เก็บผักครับพี่น้องผักขี้เหล็ก
ใบกะเพราใบกะเพรา
ครับนี่มึงดูครับ
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กนี่ครับอยู่สวน
น้อยน้อยนะ
น้อยนาบักเขียบพี่น้องเนี่ยเบิ้งบักฮวงเดี๋ยว ว่างๆจะมาถ่ายคลิปบักฮวงครับไม่แม่มึงนุ่มแม่ตัวนี้ไหมดกดก ฮวง มาแปดดอกมันมาเป็นอย่างดอกนี่ตัวนี้นะ มาเป็นดอก บอ
ก็ได้ช่วงนี้มันถึง
ชิ้นเถือมาไว้ว่าชิ้น มาเขียบ เอาเขียบไปบ่มไปขาย <laughs> ขายให้กินให้บ่ม
ไปขาย
ไปขายครับ <laughs> ต้องเก็บกันเหรอ
ไหววะ
นี่เอางวงมาชิ้นเอาไปบ่มไปงวง มื่อนี้ได้ไหม
ยัง
ยังอยู่ ไปบ่มเอานี่ เดี๋ยวแกมองกันพี่น้อง อุ้ย อันนี้เป็นมหาชนกด้วยพี่น้อง มหาชนกอาชิ้นเก็บใส่แล้ว เก็บกัน
เหมือนนั้นวะ
เห็นป่ะทั้งผลมีมั้ยมา
ไม่อีก
เออยี่ต้นผลมีอีกอยู่ ยี่ต้นอยู่ทั้งผลมีอีกสองสามหมากอยู่ มาลงถือให้มา หมดไปหมดไปเช่นบางดู
เก็บบักเขียบ
มึงแม่มองหงแม่งามๆมึงดูแม่เนี่ย ปลูกมันหนาฝน
ได้ขี่ไก่มาใส่หมู
ยังว่าปลูกละไก่แม่มึงไม่มาใส่ไก่มาเคี่ยวพี่แม่มึงดู ห้อยไก่เคี่ยได้เนี่ย ไก่พอละไก่ตะวันล่ะ มันเป็นไก่แก่ พี่น้องปลูก
ตอนนี้นั่นจับไปหมดแล้ว
เตี้ย
ไปซุ่มหนึ่ง
เนี่ยบักเอื้อเนี่ยบักเอื้อ
นี่
แม่มึงผักหวานสมุนนี่ไปงามๆแม่นี่นี่กำลังสิขึ้นดู
อันนี้ซุ่มนั่นน่ะหญ้าตัวมันเดียวขึ้นมาบ่
กำลังสิปง
มันจะขึ้นมา
เอ้ยหญ้า
อืม เนี่ยขึ้นนั่นนี่ขึ้น
อืมกำลังสิเท้าเครือ อันนี้เป็นบักเขือพี่น้องนี่ปลูกบักเขือไว้เอ้ยบ่แม่นบักเขือบักอื้อ อื้อ มึงดูกำลังสิงามแม่มึงดู
แม่เอาอัน
ขี้ไก่ผู้ใดมีนะหึ
นี่นะใส่ขึ้นนี่แม่เนี่ยแม่นดอกยอดหลายๆเนาะ
มึงนี่งามงามแม่นอันนี้เป็นกะเพราเลยพี่น้องนี่มึงดูครับ
ใช่ค่ะ กะเพราเลยเลย
กะเพราก็ได้ขายนะแม่เนาะ ขายมาละจักบาท
ละสิบบาท
เอาละสิบบาทก็ได้ขายพี่น้องมึงดูเนี่ย
กะเพราไว้กะเพรา
กะเพรา
ไว้กะเพราไว้
ปลูกกับบ่รวยดอกพี่น้องแต่ว่าก็มีความสุขครับ เพราะว่าสีลำสีร้อยเด้อ
ซื้อปลาทูเพิ่น
เพราะลดค่าใส่จ่ายค่าอยู่ค่ากินประจำมื้อนะพี่น้อง นี่ครับ เศรษฐกิจแบบนี้ ก็ พึ่งพาตัวเอง เออมันเหี่ยวมันตายโอ้ยเนี่ยจะไปเก็บเอามาไปตากแดดได้ไหม แล้วก็สิมาเราชิ้นนี่แม่บางม่วงตัวนี้ไหมชิ้น ชิ้น เดี๋ยวขอเก็บบุงม่วงให้เขานะพี่น้อง มาว่าเขียบตาตีแล้วนี่ว่าเขียบสุกแล้วเนี่ยมาเอาแล้ว
กินเลยบ่
ได้นี่เห็นว่าเนี่ยมันตาตีมันสุกแล้วนี่
กินเลยอัน
โอ้ยมันแข็งอยู่ชิ้นแต่มันสุกแล้ว มันท่านได้เละ
อันนั้นน้อยบังไงเลย
ใส่ มันท่านได้ตาตีเออมันตาตีแล้วได้อ่ะ อันนี้หนึ่ง
อืมนั่น
หนึ่งไว้หนึ่ง มึงหนึ่งหันละ ไปเอาให้ได้ลายไปเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ได้ลายตัวนี้ไหม อันนี้เป็นอ่า บักฮุง อ่ามะละกอฮอลแลนด์ครับพี่น้อง มะละกอฮอลแลนด์ เช่น มึงมองสองหมากเอามาได้แล้วไหมไปปัดออกไปเห็นไหมเนี่ย ให้ถุงยางเออเอามาเลย อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ได้พี่น้อง น้ำดอกไม้สีทองโอ้ แกมาแล้วแกมาแกมาใส่ถุงน้ำกัน นี่ครับพี่น้องหรือหมดเด้อครับพี่น้อง มาทุนนี้กับมาดูแล้วครับพี่น้องมะม่วง ให้เพิ่นเบิ่งน้ำดูงามบ่แกให้เพิ่นเบิ่งน้ำดู แกถุงออกแล้ว ใส่มาเบิ่งดูเอาหมากมาเบิ่งดู เอาหมากให้เพิ่นเบิ่งดู <laughs> โอ้กำลังกินเฮ้บ่มีอีกมือสองมือก็ได้กินพี่น้องนี่ครับ น้ำดอกไม้สีทองเอาไม่ใส่ถุงแล้วมั้ง
เออ แมงกัด
มันแดงตี
มัน
ครับพี่น้องมะม่วงครับโอ้
อ๋อ มันหล่นถุงเลยเลย
เดี๋ยวมันโดนถุงเลยถือไว้บ่ ถือดีๆแล้ว พี่น้อง เดี๋ยวต้องเอาไม้ซาวไปซอยไอ้ส้มอีกตัวหนึ่งครับมันสูงครับพี่น้อง ครับนี่แหละครับบักเขียบเฮาเก็บได้มื้อนี้ครับก็ประมาณเกือบ สามถึงสี่ กิโลครับพี่น้องนี่ครับก็ถ้าได้หลายพี่น้องนี่ครับก็พอมันมันเพิ่งเป็นครับนี่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับมาเก็บกับหลานชายครับนี่ เยี่ยมด้วยเช่นเยี่ยมด้วยสวัสดีครับแม่ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นมะม่วงครับพี่น้องมะม่วงลองดูครับพี่น้องนี่ มะม่วงลองดูของปีนี้ครับนี่ครับกะนี่ครับพี่น้องวันนี้มาเข้าสวนครับพามาเข้าสวนครับ กะแม่แล้วก็มาเก็บอย่างอื่นนะครับพี่น้องนี่ครับเรามาเอาผักขี้เหล็ก นี่ครับ ผักขี้เหล็กบักแข้งครับนี่ครับบักแข้งแล้วก็ นี่ครับเห็นว่าครับนี่แปลงนี่เป็นผัก ผักแป้นพี่น้องบ้านผมเอิ้นผักแป้นนะครับพี่น้องนี่ เรียกว่าผัก ที่เฮ็ดกุ้ยช่ายนี่ครับพี่น้องนี่ครับแล้วก็สิเก็บไปคั่นส้มครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศสวนนะพี่น้องนี่ครับผ่านสวนครับพี่น้อง อากาศดีครับพี่น้องอากาศดี ก็ช่วงนี้ก็ ผลผลิตก็ส่วนมากจะเป็นผลไม้พี่น้องเป็น อ่ามะเขียบ นี่ครับเป็นมะเขียบเป็นบักฮุ่ง นี่ครับเบิ่งดูพี่น้องนี่ครับในส่วน ในส่วนที่มันท่านได้เอาหญ้าออกพี่น้องก็หกหกเติบเลยครับพี่น้องนี่ครับมาครับนี่ มะเขียบก็หลายพี่น้องผู้ใดสนใจก็สั่งได้ครับเด้อนี่ นี่ครับกำลังสุกครับกำลังตาตีแล้วพี่น้องนี่ครับเห็นเบิ่งครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ กล้วยครับพี่น้องกล้วยกับหลายพี่น้อง กับกล้วยสมาก็สิเป็นหลักๆอยู่นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ กล้วยสมาก็สิ เป็นกล้วยอ่า นี่ครับเป็นกล้วยอ่า ก็เอิ้นกล้วยครับ กล้วยอีอ่องครับพี่น้อง มันเป็นกล้วยหอมนะครับพี่น้อง เป็นกล้วยน้ำว้าพี่น้อง <laughs> เป็นกล้วยน้ำว้านี่ครับกำลังแท่งปีกับมีนี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ กับสวนนี่กับพื้นที่ประมาณไร่หนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวว่างๆผมสิมารีวิวในส่วนของ ผลผลิตแนวอื่นครับพี่น้องที่มีอยู่สวนนี้ครับ ว่าพี่น้องเห็นเบิ้งครับตัวนี้ครับเห็นบ่ครับนี่ บักคำป้อมนะพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำมาครับนี่โอ้ไม่ได้หมากใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวทาแม่ครับแล้วเสียวมาครับหมากคำป้อม นี่ครับเป็นหมากเต็มเลยครับพี่น้อง หมากคำป้อมครับ ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปมาเก็บบักเขียบแล้วก็เข้าสวนเกษตรมื้อนี้นะครับเนาะก็สิขอจบเพียงแค่นี้ครับพี่น้องให้เบิ่งบักเขียบครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับ ปลูกบักเขียบแค่ปีกว่าๆพี่น้องก็ได้กินผลผลิตแล้วครับนี่ครับ ก็โอเคนะครับคันมักคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามให้นะครับเนาะคันมักคันถูกใจก็กดไลค์ให้นำนะครับเด้อสำหรับคลิปหน้าสิมีหยังก็อย่าลืมติดตามครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ